สวัสดีครับ ในปี 1992 ฉีเคอะยืนกรานที่จะให้หลินชิงเสียแสดงในหนังเรื่องเดชคัมภีร์เทวดา2ซึ่งก็ดัดแปลงมาจากนิยายของกิมย้งเรื่องกระบี่เย้ยยุทธจักรนั่นเอง แม้ว่ากิมย้งจะคัดค้านก็ตามนะครับ แต่เมื่อกิมย้งรู้เรื่องนี้เขาก็โกรธมาก พูดว่าเพื่อนเอ๋ยถ้าแกจะทำจริงๆ ฉันจะไม่ขายลิขสิทธิ์ให้แกอีกแล้ว ในสมัยนั้นกิมย้งก็ได้กลายเป็นนักเขียนนิยายกำลังภายในที่มีชื่อเสียงอย่างมากนะครับ และฉีเคอะในฐานะผู้กำกับหน้าใหม่เป็นผู้ที่หลงไหลในศิลปะการต่อสู้เป็นอย่างยิ่ง และมีมุมมองที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกด้วย ในปี 1977 ฉีเคอะได้พบกับปรมาจารย์นิยายกำลังภายใน ก็คือคุณกิมย้งนั่นเองนะครับ ผ่านการแนะนำของเจมส์วองผู้สร้างภาพยนตร์ในขณะนั้นนะครับกิมย้งอายุในตอนนั้น 53 ปี ส่วนฉีเคอะอายุเพียงแค่ 27 ปีเท่านั้น เมื่อกิมย้งได้ยินว่าฉีเคอะเป็นผู้กำกับหนุ่ม เขาตกใจมาก แม้ว่าทั้งคู่จะมีอายุห่างกันถึง 26 ปี แต่ทั้งคู่ก็เข้ากันได้ทันทีนะครับ แล้วก็เข้ากันได้ดีมากอีกด้วยฉีเคอบอกกับกิมย้งว่าเขาหวังที่จะถ่ายทอดโลกศิลปะการต่อสู้ของจีนยุคใหม่ผ่านภาพยนตร์และนำมันเผยแพร่ไปทั่วโลก กิมย้งก็หวังว่าจะมีใครสักคนสามารถแสดงแนวความคิดของขงจื้อเรื่องการปลูกฝังตนเอง การควบคุมครอบครัว การปกครองประเทศ และสร้างความสงบให้โลกผ่านจอได้อย่างแท้จริง และถ่ายทอดไปยังผู้อ่านและผู้ชมทุกคนนั่นเองนะครับ เนื่องจากทั้งสองคนเข้ากันได้ดีมาก และเนื่องจากคำอธิบายของฉีเคอเกี่ยวกับโลกนิยายกำลังภายในเป็นอย่างที่กิมย้งจินตนาการไว้ทุกประการ กิมย้งจึงเชื่อว่าฉีเคอสามารถถ่ายทำสิ่งที่เขาคิดไว้ได้ ดังนั้นเขาจึงขายลิขสิทธิ์ของกระบี่เย้ยยุทธจักรให้กับฉีเคอทันทีนะครับหลังจากได้รับลิขสิทธิ์นวนิยายเรื่องนี้ ฉีเคอก็ได้ดัดแปลงผลงานต้นฉบับโดยมีเนื้อหาที่แหวกแนวออกไป เดิมทีฉีเคอก็ได้เลือกให้เจสลีหรือหลี่หลิงเจียนั่นเองนะครับ มาเล่นเป็นหลิงหูชง และกวนจือหลินเล่นเป็นหลินอิงอิงนะครับ และกิมย้งก็พอใจกับนักแสดงชุดนี้มากอย่างไรก็ตามเมื่อกิมย้งได้อ่านบทที่ฉีเคอเปลี่ยนจนตัวเขาเองยังจำไม่ได้ เขาโกรธมากจนแทบคลั่งนะครับ และเขาต้องการจะตัดขาดมิตรภาพกับฉีเคอเลย แต่เมื่อปรากฏว่าฉีเคอชอบตัวละคร บูรพาไร้พ่ายตงฟางปุ๊ป้ายมากเป็นพิเศษ จนให้ตัวละครนี้มีบทหลายฉากและบทยิ่งเกินจริงออกไปอีกนะครับฉีเคอะขอให้หลินชิงเสียเล่นบทนี้กิมย้งก็โกรธมากเมื่อได้ยินเรื่องนี้ ท่านกล่าวว่าตงฟางปู้ป้ายเป็นผู้ชายชัดๆทำไมคุณถึงเปลี่ยนเขาเป็นคนอื่นล่ะผู้หญิงวัยผู้ใหญ่ทำไมคุณถึงเลือกให้หลินชิงเสียเล่นบทบาทนี้เปลี่ยนกับเดี๋ยวนี้ฉีเคอก็สมควรได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้กำกับอัจฉริยะครับเมื่อเผชิญกับคำถามของกิมย้งเขาก็ไม่ยอมแพ้เลยตอบว่าตงฟางปู้ป้ายฝึกฝนคัมภีร์ดอกทานตะวันแล้วทำไมต้องเป็นผู้ชายด้วยล่ะและผมคิดว่าอารมณ์ของหลินชิงเสียคือทั้งมีเสน่ห์และแข็งแกร่งเป็นตัวเลือกของตงฟางปู้ป้ายที่ไม่มีใครเทียบได้เมื่อเห็นว่าฉีเคอยังคงดื้อรั้นกิมย้งก็ยิ่งโกรธขึ้นไปอีกนะครับและมันไร้สาระมากเราอาจเป็นเพื่อนกันได้ในอนาคตแต่ไม่จำเป็นต้องร่วมมือกันอย่าแตะงานของฉันอีกหลังจากพูดจบท่านก็เดินออกไปด้วยความโกรธนะครับถึงอย่างนั้นก็ตามฉีเคอก็ยังไม่หวั่นไหวแม้แต่น้อยช่วยให้หลินชิงเสียสามารถแสดงเป็นตัวละครตงฟางปู้ป้ายที่มีทั้งความดีและความชั่วและแยกแยะชายกับหญิงไม่ออกนั่นเองในความเป็นจริงแล้วเมื่อหลินชิงเสียแสดงในเรื่องเด็ดคัมภีร์เทวดาเธออยู่ในจุดต่ำสุดในชีวิตในเวลานั้นนะครับเธอเพิ่งจะยุติความสัมพันธ์ทางอารมณ์ที่ยาวนานหลายปีกับฉินฮั่นเธอย้ายจากไทเปไปฮ่องกงคนเดียวและต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางอาชีพอีกด้วย เมื่อเธอได้รับคำเชิญจากฉีเคอในครั้งแรกหลินชิงเสียก็ปฏิเสธนะครับเธอเกรงว่าเธอจะไม่สามารถแสดงได้ดีแต่ฉีเคอก็บอกเธออย่างหนักแน่นว่าอย่ากังวลไปเลยคุณจะไม่เป็นไรจากนั้นหลินชิงเสียก็ถามว่าฉันจะเล่นบทบาทตงฟางปู้ป้ายได้อย่างไรฉีเคอก็ตอบว่าแค่คุณมาที่กองถ่ายและเข้าถึงตัวละครก็พอแล้ว เพื่อให้สามารถตีบทบาทของตงฟางปู้ป้ายได้ดีขึ้นหลินชิงเสียยังได้เรียนรู้วิธีใช้สายตาจากศิลปินงิ้วปักกิ่งชื่อดังอีกด้วยนะครับมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นที่เราได้เห็นรูปลักษณ์ที่น่าดึงดูดใจในภาพยนตร์ฉากดื่มสุราโดยเอียงหัวไปด้านหลังกลายเป็นหนึ่งในฉากที่คลาสสิกที่สุดในประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์จีนเลยนะครับทันทีที่หลินชิงเสียปรากฏตัวบนเวทีทุกคนก็หลงไหลในตัวละครที่มีเสน่ห์และกล้าหาญคนนี้ทันที หลังจากภาพยนตร์เสร็จสิ้นฉีเคอก็รู้สึกพึงพอใจมากหลังจากออกฉายภาพยนตร์เรื่องนี้ทำรายได้34ล้านเหรียญสหรัฐนะครับอยู่อัน อยู่ในอันดับที่ 6 ของบ็อกซ์ออฟฟิศในปีนั้นเลย ฉากที่หลินชิงเสียในบทบาทตงฟังปู้ป้ายยกน้ำเต้าสุราขึ้นแล้วก็เอียงศีรษะดื่มนี้ก็เป็นหนึ่งในฉากที่ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งใน4ความงามอมตะของวงการภาพยนตร์ฮ่องกงเลย รวมกับฉากคลาสสิกอื่นๆอีก 3 ฉากก็คือ 1. ฉากจ้างเมียนขี่ม้าขาวหันหลังนะครับ 2. ฉากที่จูอินกระพริบตานะครับ แล้วก็ 3 ฉากที่หวังจูเสียนเปลี่ยนเสื้อผ้านั่นเอง แม้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ชม แต่กิมย้งก็ไม่เคยให้อภัยฉีเคออยู่ดี และกล่าวว่าฉีเคอไม่เข้าใจคำว่าบุเฮิบเลย และการตัดแปลงของฉีเคอก็เป็นเรื่องเหลวไหลโดยสิ้นเชิงนะครับ โดยเหตุนี้ฉีเคอจึงไม่สามารถสร้างภาพยนตร์จากผลงานของกิมย้งอีกต่อไปได้นั่นเอง จนกระทั่งอาจารย์กิมย้งก็ถึงวัยกำลังจะจากไปฉีเคอจึงได้ลิขสิทธิ์เรื่องมังกรหยกภาค 1 และ 2 โดยไม่ได้ตั้งใจนั่นเอง และวางแผนจะสร้างเป็นภาพยนตร์ เหตุผลที่ฉีเคอสามารถได้ลิขสิทธิ์มาก็อาจจะเป็นเพราะว่าอาจารย์กิมย้งไม่ยุ่งเกี่ยวกับกิจการของลิขสิทธิ์นิยายกำลังภายในของท่านอีกต่อไปแล้วนั่นเองนะครับ เลยปล่อยให้ฉีเคอได้ทำทุกอย่างอย่างที่ต้องการนั่นเอง เดชคัมภีร์เทวดา2ก็เป็นภาพยนตร์ศิลปะการต่อสู้สัญชาติจีนนะครับ เขียนบทและผลิตโดยฉีเคอกำกับภาพยนตร์โดยฉิงเซียวถัง นำแสดงโดยหลี่เหลียนเจีย กวนจือหลิน หลินชิงเสีย หลี่เจียซินนะครับ ภาพยนตร์ชุดนี้ก็เป็นภาค 2 ต่อจากภาพยนตร์เรื่องเดชคัมภีร์เทวดา โดยมีภาคที่ 3 ก็คือเดชคัมภีร์เทวดา 3 หมื่นปีมีค่าคนเดียวนั่นเองนะครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ฉีเคอได้หยิบเอาตัวละครตงฟังปุ๊ป้ายฉายาบูรพาไม่แพ้ประมุขพรรคสุริยันจันทราแห่งผาไม้ดำ ผู้ยอมสูญเสียความเป็นชายเพื่อบรรลุยอดวิชาทานตะวันถึงขั้นเป็นผู้ที่ไร้เทียมทานนะครับ มาเป็นตัวละครเอกของเรื่องนี้นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับเรื่องราวเรื่องนี้ ถ้าหากว่าใครได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงก็มาบอกมากล่าวกันได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็เรียกได้ว่าให้ไปดูกันเลยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนกับบทบาทของหลินชิงเสียนะครับ